สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคม 2565 นะครับ จะพามาชม ท่อนพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับ ทางสวนได้ทำการ ตัดจากแปลงต้นพันธุ์นะครับสำหรับ ท่อนพันธุ์อย่างเดียวนะครับเอาไว้เป็นท่อนพันธุ์อย่างเดียวนะครับเตรียมจัดส่งให้กับ คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับติดต่อทางสวนเข้ามา ว่าอยากได้นะครับท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟไปลงปลูกนะครับ จะเดินทางมาที่สวนนะครับรับด้วยตัวเองนะครับช่วงบ่ายโมงของวันนี้นะครับ สำหรับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟก็เป็นอีก หนึ่งสายพันธุ์ที่ทางสวนอยากแนะนำให้กับพี่ๆนะครับมีไว้ลงปลูกนะครับเพราะว่า ถ้า นะครับไปปลูกเป็นแปลงตัดใบนะครับเพื่อเอาหรือรำเลี้ยง สัตว์นะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์นะครับก็ ทางสวนแนะนำ เลยนะครับตัวนี้เพราะว่า ช่วง 1-2 เดือนนะครับ ใบเขาจะใหญ่นะครับแล้วก็ต้นอวบนะครับถ้าลงปลูก ในที่ดินดีน้ำดีนะครับแล้วก็ บำรุงดูแล นะครับใส่ปุ๋ยนะครับแนะนำเป็นปุ๋ยขี้วัวก็ได้นะครับ เราเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วก็ เอาขี้วัวคือปุ๋ยคอกนะครับมาใส่ นะครับหรือจะเป็นขี้ไก่ก็ได้นะครับสาร ในเรื่องของ ปุ๋ยเคมีก็แนะนำให้ใส่ นะครับบำรุงในเรื่องของ ปุ๋ยเสริมนะครับปุ๋ยเสริมหรือปุ๋ยยูเรียก็ได้นะครับใส่แต่ ให้ใส่จำนวนไม่เยอะนะครับประมาณช้อนหรือครึ่งช้อนช้อนกินข้าวเราเนี่ยนะครับ สำหรับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟก็ เป็นเหมือน เขาให้ใบใหญ่นะครับถ้าเราดูแลรักษาดีๆปลูกในดินที่ดีนะครับ ก็ประมาณสัก2 เดือนขึ้นไปก็ตัดใบได้เลยนะครับตัดใบเลี้ยงสัตว์ได้เลยนะครับ ต้นเขาจะอวบแล้วก็ ต้นเขาเนี่ย ลำเขาเนี่ยก็จะอ่อนนะจะกรอบนะครับ วัวนี่ ชอบเลยนะครับ สำหรับที่ทางสวนนะครับเอาไว้นะครับสำหรับ เป็นท่อนพันธุ์อย่างเดียวนะครับก็คือจะปล่อยให้เขา ได้อายุนะครับทางสวนก็จะตัดมาเป็นท่อนพันธุ์นะครับ นะครับ พอเราสับท่อนเราก็จะ ประมาณนี้นะครับ ได้อายุนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจ ท่อนพันหญ้า เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 add LINE นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ พี่ๆสามารถเข้าไปกดติดตามนะครับ กดแชร์และกดถูกใจด้วยนะครับ